สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุไม่ถึงสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ วันนี้พี่น้องจ๋าข้าวเลื่อนหลุดนะคะเราไปตรวจสอบพร้อมกันนะคะพี่น้องจ๋าแอดมินยังไม่เขียนเลยแนวทางออกพี่น้อง แล้วก็วิ่งเดี่ยวเด็ดๆก็ลืมเขียนเมื่อวานนี้รีบไปหน่อย ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อันนี้แอดมินลืมเขียนพี่น้อง ว่าตัวเลขออกขอเขียนก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เราไปตรวจสอบพร้อมกันเลยจ้า หนึ่งศูนย์เข้ามาตรงๆเลยนะคะพี่น้องจ้าหนึ่งศูนย์เข้ามาตรงๆเลยนะคะหนึ่งศูนย์เอา หนึ่งศูนย์ตรงๆนะคะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง แอดมินก็ย้ำทุกครั้งทุกอย่างต้องไปกลับนะคะพี่น้องจ้าสรุปเข้ามาสองคู่นะคะพี่น้อง โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า วันที่ สี่เดือนสี่ ปีหกสิบสี่นะคะพี่น้องจ้า ฮานอย สูตร วัด ใจ สองนอยนะคะ คำนวณ ตัวเลขที่แอดมินคำนวณมาได้นะคะ สูตรมัดรวมพี่น้องกราบขอโทษขออภัยดูสิพี่น้องจ๋าไปหมดแล้วมัดรวม มัดรวม สามนอยค่ะมัดรวมสามนอยพี่น้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ๋ย แอดมินก็ได้ ตัวเลขที่แอดมินคำนวณมาได้นะคะจะเป็นห้ากับหนึ่งนะคะ เรามาลูดวิ่งวิ่งเด่นนะคะพี่น้องจ๋า มารูดห้ากันนะคะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเก้านะคะ ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะหนึ่งนะคะหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหกตัวนี้หนึ่งห้าทุกอย่างต้องไปกลับนะคะ หนึ่งเจ็ด หนึ่ง แปดนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะตัวเลขที่แอดมินชอบห้าเก้าหนึ่งหกนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้าเรามาตีตารางกำลังวันกันนะคะ จะเป็น ห้าสอง ห้าเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่ง หนึ่งหนึ่งนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจช่องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินทำคำนวณแนวทางเลขมาฝากทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ